สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ มีสมาชิกขอสูตรนี้มาเยอะ มากๆเลย นะครับเพราะสูตรนี้นะมันเป็นเลขเด็ด วิ่งบน ตัวเดียวประจำช่องแอดทรนักคำนวณของงวดที่ผ่านมานะผมใช้จริงสูตรนี้เพราะสูตรนี้ผมลงให้ก่อน ไว้ออกประมาณ1วันมั้ง น่าจะเป็นวันที่14สำหรับสูตรนี้โค้งสุดท้ายนี้นะ เน้นไปที่เลข9ฮะ ตัวเดียวเลยบนงวดที่ผ่านมา ก็990นะครับผมก็เอาสูตรนี้ ไปเป็นเลขเด่นตัวเดียวเลยงวดที่ผ่านมาผมให้เด่นบนตัวเดียวก็คือสูตรนี้แหละฮะเลข9นี้นะชุดสรุปด้วยนะครับ ก็สมาชิกขอมาเยอะนะครับผมว่าจะลงให้หลายวันแล้วแหละแต่ก็มาลงให้ในคลิปนี้นะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของงวดที่ผ่านมานะที่ผมเขียนโค้งสุดท้ายนี้ก็คืองวดที่ผ่านมา งวดนี้จะเดินต่ออีกหรือเปล่าจะได้เลขตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับพร้อมมาเทียบชนกับสูตรเด่นบนแม่นจริงๆนะสูตรนี้ทำให้ดู งวดที่ผ่านมามัน ถ้าผมเอา2สูตรนี้มาจับชนกันนี้น่าจะดีเหมือนกันนะสมาชิกนะน่าจะดีเหมือนกันอ้าวงวดนี้งวดที่จะถึงเนี้ยมันชนกันนะงวดที่จะถึงเนี้ย สองสูตรเนี้ยผมเห็นมันชนกันผมก็เลยนำมา เทียบเคียงให้ในคลิปนี้นะครับสมาชิกนะอันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับ ก่อนตัวเดียวเหมือนกันนะฮะตัวเดียวเหมือนกันงวดนี้อย่าลืมนะฮะช่วงท้ายนะฮะสูตร2สูตรนี้มันชนกันแค่ตัวเดียวนะสมาชิกเด่นบนเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทรนะครับ นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยเอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ มาว่ากันนะครับ กับสูตรใหม่กันก่อนนะครับ สูตรเด่นบนวงเล็บนะเป็นชุดแม่นจริงๆนะครับอันนี้ก็คือ ทำให้มันต่างจากเพื่อนหน่อยเพราะว่าถ้าสูตรไหนมันเข้าเดี๋ยวมันจะสับสนมั่วกันนะครับ งวดนี้งวดสูตรเด่นบนแม่นจริงๆนี้นะครับงวดแรกสูตรได้เลข8ครับพนออก4 7 8 4 7 8นะ8นะก็มาที่ ครับหน่วยบน ครับมาที่หน่วยบนถูกงวดที่1ครับ ตัวเดียวนะครับ เอามาต่องวดที่2ฮะ งวดที่2สูตรเด่นบนตัวเดียวนะได้เลข1ผลออก8 1 2เน้นไปที่10หน่วยบนนะครับสำหรับสูตรนี้น่าจะเน้นไปที่10หน่วยบน10มาที่หลักหน่วย ถูกงวดที่2นะครับ เอาต่องวดที่3ฮะงวดที่3สูตรได้เลข2ตัวเดียวนะครับ ผลออก202วิ่งบนนะครับ งวดนี้มาที่หลักหน่วยบนนะครับกับหลักร้อยบน มาได้ทุกหลักฮะแต่เน้นไปที่10หน่วยบนก็แล้วกันนะสมาชิกนะมาได้ทุกหลักแต่เน้นไปที่10หน่วยบน วันนี้มาทั้งหลักร้อยกับหลัก หน่วย ครับ มาต่อกันงวดที่4ฮะงวดที่4สูตรได้เลข4ตัวเดียวผลออก446ครับ4ฮะมาที่10หน่วยบนเอ้ยไม่ใช่10กับร้อยบน งวดที่4นี้ มา10กับร้อยบน มาต่อกันงวดที่5ฮะ งวดที่5สูตรได้เลข5ตัวเดียวสูตรเด่นบนแม่นจริงนะครับผลออก951ครับ5ครับก็มาที่ ครับ หลัก10นะครับ งวด ต่อมานะครับงวดต่อมาสูตรที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข0ฮะผลออก9900มาที่หลักหน่วย ถูกฮะ หน่วยบน เอางวดที่ถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนสูตรเด่นบนแม่นจริงนะครับ สำหรับสูตรนี้ผมลงให้เป็นงวดแรกนะลงให้เป็นงวดแรกครับ เอามาดูวิธีทำให้นำหลักแสนหนึ่งครั้ง นะครับ มาบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่นะครับเอาบวกกันดูฮะ5บวก1ลงท้ายเลข6ครับ6บวก8ลงท้ายเลข4ครับ4บวก8นะครับลงท้ายเลข2 2บวก1ก็ลงท้ายเลข3 3บวก5คงที่ ครับ3บวก5คงที่ลงท้ายเลข8ฮะสมาชิก เอา8ฮะสมาชิกคิดว่า8จะมาไหม ครับส่วนตัวผมใช้จริงใน คลิปเนี้ยผมใช้เด่นบนทั้ง2สูตรนี้เลย นะครับทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่เพราะมันชนกันตัวเดียวนะครับ ใครชอบเลข8กอดไว้ให้มันมั่นฮะ ใครดับนะครับอย่าเพิ่งมาดับเลข8ผมก็แล้วกันนะครับเพราะสูตรมันชนกันเยอะเลย เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา ตัวเลขเด่นมันชนกันที่เลข9ผม เน้นฟันธงให้เลย9 9มาจริงๆฮะบนนะงวดที่ผ่านมา งวดนี้อย่าลืมนะครับ เริ่มมานะฮะชนกันที่เลข8นะครับ อย่าเพิ่งดับนะครับ <laughs> วงจรที่ 1/12/66 รอลุ้นกันนะครับหวยสัญจร นะครับสูตรเด่น บนนะฮะแม่นจริงนะครับ มาดูสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้นะฮะสมาชิกนะ มีสมาชิกนะครับ <coughs> คอมเมนต์มานะครับผมก็นำสูตรนี้ไปลงในเพจผมด้วยนะเพจได้ทันตำราพารวยแฟนเพจนะครับ มีสมาชิกนะครับเข้ามาโอ้ไม่รู้จะเอาสูตรไหน ว่างั้นสูตรมันเยอะ ไม่รู้จะเอาสูตรไหน นะถ้าบอกสูตรมันเยอะรอชุดสรุปผมใกล้ๆนะครับเมื่อออกเดี๋ยวผมมาสรุปให้ บอกว่าวันนี้ หลักหน่วยได้ตัวนี้ อะไรประมาณนี้นะฮะบอก ต้องเข้าใจนะฮะผมทำช่องนะครับผมต้องลงสูตรเยอะอยู่แล้วสมาชิกพิจารณาเอานะครับผมลงทุกวันแล้ววันละ 2-3 สูตรก็ว่ากันไปนะครับวันละสูตรอย่างเช่นสูตรนี้ก็มีทั้งหมด2สูตรนะฮะมีทั้งหมด2สูตรคลิปนี้มีทั้งหมด2สูตรสมาชิกเลือกเอานะสมาชิกนะครับให้เลือกเอาไม่ใช่ว่าเอาทุกสูตรอะไรประมาณนี้ช่วงผมก็จะมาเทียบชนสูตรไหนมันเดินดีผมก็จะมา เทียบให้นะสมาชิกนะไม่ใช่ว่าไปเอาหมดไม่ใช่นะผมลงสูตรให้สมาชิกคิดเป็นทำเป็นแค่นั้นเองนะครับ อ้าวงวดที่ผ่านมาสูตรนี้เดินจริงตามนี้ได้เลข9ฮะ ผลออกครับ990นี่แหละสูตรนี้แหละที่ผมจะบอกสมาชิกว่าผมงวดนี้ผมจะให้เด่นสูตรนี้ นะครับผมจะให้เด่นสูตรนี้ นะครับสูตรมันเข้าเยอะไงฮะแต่ มันแตกกันไปอะงวดที่จะถึงเนี้ย นะครับไม่รู้มันจะมาสูตรไหนแต่ผมเน้นไปที่สูตรนี้ นะผมบอกไว้เลยทั้งหน้าเพจทั้งช่อง YouTube นะครับ ผมเน้นให้สูตรนี้นะครับชอบก็จัดไปผมลงจริง ให้งวด ที่ผ่านมางวดแรกนะครับ ผมลงจริงให้ตามนี้ นะครับ <coughs> สูตรมันเข้าเยอะงวดที่ผ่านมานะครับแต่มันชนกันที่เลข9เนี่ย นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่มันเข้านะสมาชิกนะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่มันเข้า นะครับ งวดนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะวิธีทำนี่ของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้วิธีทำนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้ากันที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายกันที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายกันที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่ ครับเอาบวกกันดูฮะ 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก7ลงท้ายเลข9 9บวก1นะครับลงท้ายเลข0 0บวก8คงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข8นั่นเองนะฮะ สำหรับคลิปนี้มันมีทั้งหมด2สูตรนะเดี๋ยวผมจะเทียบสูตรที่ผมคำนวณไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้เลข8สูตรนี้ได้เลข8อันนี้เป็นสูตรใหม่ นะ8ฮะ ผมว่ามีเลข8ฮะผมวางไว้ที่หลักหน่วย8งวดนี้ นะครับ เมื่องวดที่ผ่านมา9ผมเจาะวางไว้ที่หลักหน่วยมันก็ไม่มานะครับแต่มันมาที่10กับ100นั่นเองใครที่ตามผมรู้ดีนะครับ ผมฟันผิดหลักแต่ให้เด่นวิ่ง9ก็มางวดนี้ผมเน้นไปที่เลข8เน้นไปที่หลักหน่วยบนนะ11ทับ12ทับ66ถ้าผมลงสูตร อีกมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งลงสูตรไปอีกมันก็จะเป็น บางครั้งมันก็จะชนกันบางครั้งมันก็จะไม่ชนกัน สมาชิกต้องพิจารณาเอาคิดเอาเป็นสูตรเป็นสูตรไปนะครับ ชอบตามสูตรใหม่สูตรเก่ามันมีนะครับสมาชิกได้อย่างเช่นสูตรนี้เป็นสูตรเก่าแต่ผมก็จะใช้จริงครับผมให้วิ่ง8บนงวดนี้ นะครับสมาชิกนะอันนี้ผมชอบส่วนตัวถ้าชอบก็จัดไปนี่ฮะชนกัน2สูตรไม่ชอบมองผ่านฮะขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ